ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเอกชัย channel เนาะ มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศประเพณีการเฮ็ดต้นดอกเผิ่งพี่น้อง เฮ็ดต้นดอกเผิ่ง ปราสาทผึ้ง เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้วายชนม์เนาะ ประเพณีแต่เก่าแต่แก่ของแบบโบราณโบราณเนาะ ขณะนี้ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์เนาะ ส่วนใหญ่แล้วอุปกรณ์ที่ได้ก็มาจากพื้นที่บ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง ไม้ไผ่ ไม้สังไพร ไม้ไผ่บ้านนี่ล่ะ ปกติแล้วการเฮ็ดไอ้ต้นดอกเผิ่งนี่เขาสิมีขายเนาะ ซุมื้อนี้ เขาสิเฮ็ดตามฮ้านสังฆภัณฑ์ ตามอันนั้น เขาสิมีต้นดอกเผิ่ง หรือว่าที่เฮ็ดปราสาทผึ้งขายเป็นโรงเรือน เป็นฮูปกระท่อมเนาะ เฮาก็ซื้อมาเอาเผิ้งติดเอาโลดเนาะ อันนี้ก็เฮ็ดแบบโบราณโบราณ เฮาเอาวัสดุจากพื้นที่นี่แหละพี่น้องมาเฮ็ด ช่างก็พี่น้องในหมู่บ้านนี่ล่ะมาซอยกันเฮ็ด ต่างคนต่างเฮ็ด คนละอย่างสองอย่าง แล้วก็มาประกอบเป็นต้นดอกเผิ้ง เป็นปราสาทผึ้งเนาะ ก็เป็นประเพณีแต่พ่อแต่แม่ที่เคยเฮ็ดกันมาเนาะ ในเมื่อมีคนตายหรือว่ามีผู้วายชนม์ในครอบครัว ก็มีการเฮ็ดต้นดอกเผิ้ง แล้วก็มื้อห่อข้าวต้ม หรือว่าเฮ็ดปราสาทผึ้งนั่นล่ะ ส่วนใหญ่แล้วประเพณีแบบนี้ก็มีเห็นอยู่ตามแถบไอ้ภาคอีสานของไทยเฮาเนาะ บางหม่องบางบ่อนก็อาจจะเฮ็ดบ่คือกันเนาะ แต่ว่านี่เพิ่นอนุรักษ์แบบของโบราณโบราณเนาะ ก็ใช้ไม้ไผ่เนี่ยมาประกอบขึ้นจากหัวคิดของช่างประจำบ้านนี่ละ ซอยกันคิดซอยกันทำขึ้น ประกอบขึ้นเป็นชิ้นเป็นฮูปบ้านฮูปกระท่อมนะ ต้นดอกเผิ้ง สำหรับฝ่ายแม่ญิงก็มีการห่อข้าวต้มพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อห่อข้าวต้ม แล้วก็มื้อเฮ็ดต้นดอกเผิ้งเนาะ ตามภาษาบ้านเฮา ภาษาถิ่น สำหรับแม่ครัวก็จัดการข้าวปลาอาหารไว้สำหรับเลี้ยงพี่น้องเฮาที่มาซอยเวียกซอยงานเนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศบ้านๆ ของชาวอีสานบ้านเฮาเนาะ นี่ก็คือแผนกกองอำนวยการรับซองเนาะ ขณะนี้ก็ต้นดอกเผิ้งเฮาก็กำลังเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วพี่น้อง ประกอบจั่ว ประกอบไอ้คานบนคานล่าง แล้วก็เฮ็ดเป็นรูปทรงเนาะ เป็นรูปเป็นทรง เป็นกระท่อม เป็นหลังคา พี่น้องเฮาก็ซอยกันคนละไม้ละมือ คอยกันเฮ็ดซอยกันทำขึ้นเนาะ สำหรับช่างส่วนใหญ่กับพี่น้องเฮาในละแวกใกล้เคียงพี่น้องชาวบ้านก็ชิดติดกันนี่ล่ะ ยามมีการมีงานกันก็เป็นประเพณีที่เคยเฮ็ดกันมาเนาะยามมีเวียกมีงานก็มาซอยมาหยังกันเนาะบ่ได้เอา จ้างมาวานบ่ได้หาหยังพอมาซอยกันด้วยใจเนาะ ต่างคนต่างมี น้ำจิตน้ำใจซอยกันในชุมชนเฮาเนาะ อันนี้หลังจากไอ้แผนก ผลิตวัสดุแผนก อันนั้นก็ก่อขึ้นเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้องเป็นหลังคาเลยเนาะ ก็ใส่ไม้ไผ่บ้านๆเฮานี่ล่ะพี่น้องประกอบขึ้นมาเฮ็ดเป็นหลังคาเป็นหลังจั่วหลังคาจั่ว จากนี้ก็จะ เอากระดาษแข็งเนาะมาเฮ็ดเป็นที่มุงหลังคาเนาะ ในขั้นตอนต่อไปขณะนี้ก็ต่างคนก็จ้างจารวันกับเวียกกับงานกับการ ประกอบนี่ละแม่ยิ่งก็ห่อข้าวต้มไปฝ่ายผู้ชายขณะนี้ก็ได้ ประกอบหลังคาแล้วพี่น้อง หลังคาก็เอา กระดาษแข็งหรือว่าลังเปล่าเดี๋ยวละมาเฮ็ดเนาะมันง่ายดีจากนั้นก็จะไปตีตารางแล้วก็เอาเผิงมาเสียบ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 ไปก็ เอิ้นว่าปราสาทผึ้งหรือว่าต้นดอกเผิ่งได้เนาะ ขณะนี้ก็ประกอบกันเรียบร้อยแล้วเสียบ เจ้าภาพก็มาเสียบเผิงตามที่วาดรูปไว้เนาะก็เสียบไป ประกอบไปขณะนี้ก็เริ่มแล้วเนาะเลยเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ประกอบผู้ประกอบจั่วประกอบจั่วไปผู้เสียบเผิงเสียบหยังก็เสียบไปเรื่อยๆ ถือว่าถึงขั้นตอนใกล้สิสุดท้ายแล้วพี่น้องการเฮ็ดต้นเผิงเฮาเนาะ ก็สิมีบ่เห็นบ่อยในเท่าใดเนาะในแถบอีสานบ้านเฮาเนี่ยก็มีอยู่บัดเวลามีการ มีงานมีคนตายหรือว่าพี่น้องในครอบครัวหรือว่าอันเนี้ย ก็มีการเฮ็ดต้นดอกเผิง แต่ว่าต้นดอกเผิงส่วนมากเพิ่นสิซื้อสำเร็จรูปมาเลยเนาะแต่อันนี้เฮาประกอบเป็นแบบโบราณแน่เนาะ เฮ็ดกันอยู่นี่จัดตั้งกันอยู่นี่แล้วก็มาเอาเผิงมาเสียบให้ก็เป็นต้นดอกเผิงเนาะ ก็จะประมาณนี้พี่น้องนี่คือต้นดอกเผิงเฮาเนาะ หลังจากเฮ็ดประกอบแล้วแล้วก็พี่น้องที่มาร่วมงานก็เสียบคนละอันสองอันไป ตามหลังคาที่เขาเฮ็ดวาดรูปไว้ให้เนาะ สำหรับ ท่านผู้ชมบางคนหรือไอ้ ผู้มาประกอบการผู้มาไอ้ช่วยงานบางคนก็ รั่วแล้วก็มีพี่น้องเพราะว่า บ่ว่างานใดงานใดก็มีการดื่มกันกันธรรมดาเนาะก็ถือว่า เรากับ การเฮ็ดเวียกในชุมชนนี่ก็เป็นของคู่กันเนาะในแถบอีสานบ้านเฮาเนาะ ก็บ่ว่ากันพี่น้อง บางคนก็รั่วว่าเป็น M16 เลยเนาะ ได้ที่แน่แล้วบางคนก็ เอาแน่เป๊กสองเป๊ก ตามอัธยาศัยเนาะ เพราะว่าเจ้าภาพเฮาก็เตรียมเต็มที่อยู่ หลังจากไอ้เผิ้ง ใส่เผิ้งหยังประกอบแล้วก็ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านมาพรมน้ำมนต์เนาะ ก็เป็นพิธีการพรมน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลหยังล่ะ ที่เคยเฮ็ดกันมาเนาะ หลังจากนี้ก็ย่อเข้าไปเก็บไว้อันด้านหน้าของอันบ้านในเฮือนเนาะ บ่ได้เข้าในเฮือนพี่น้อง เอาไว้ทางนอกเนาะ เพราะว่าต้นดอกเผิ้งอยู่ทางนอก เพิ่นว่ามื้อแลงนี่ก็สิมีงานต้นดอกเผิ้ง แล้วแต่เจ้าภาพสิมีหยัง บางเทื่อก็มีมหรสพงาน แล้วแต่เจ้าภาพ ผู้เพิ่นนกเพิ่นนาแน่ เพิ่นก็อันนี้ หลังจากเอามาตั้งหน้าบ้านก็จะประมาณนี้พี่น้อง ก็มีเสื่อ มีสาด มีเครื่องใช้ในครัวเรือนนี่ล่ะ เอามาใส่ในอันต้นดอกเผิ้งเนาะ ตามพ่อแม่เฮาที่เคยเฮ็ดกันมา เอาดอกเผิ้งก็จะประมาณนี้ ก็ภายในก็จะมีสาด มีเสื่อ มีของเครื่องใช้ในครัวเรือนนี่ล่ะพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศต้นดอกเผิ้งของอีสานบ้านเฮาเนาะ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจต้นดอกเผิ้งแล้วก็มีการ เจ้าภาพเฮาก็จัดสำรับข้าวปลาอาหารมาเลี้ยงพี่น้องเฮาผู้มาซอยเวียกซอยงานเนาะ อาหารการกินก็ตามประเพณีบ้านเฮานี่ล่ะ เหล้ายาปลาปิ้งเนาะ หลังจากนี่ก็สิแยกย้ายกันกลับบ้านไผบ้านมัน หลังจากกินข้าวกินน้ำกันเนาะ ผู้มักดื่มเนี่ยก็เอาไปเรื่อยๆ เนาะ หรือว่าเป็นงานโดนๆ สิมีเนาะพี่น้อง นี่คืองานเฮ็ดต้นดอกเผิ้งหรือว่าปราสาทผึ้งเนาะ หรือว่าวันห่อข้าวต้มของไทยอีสานบ้านเฮาเนาะ ถึงมื้ออื่นเช้านี่เพิ่นก็จะเป็นการหงายพาข้าวหรือว่าวันแจกข้าว แจกข้าวหาพี่น้องผู้วายชนม์นั่นล่ะ หาแจก ก็จะประมาณนี้พี่น้อง บรรยากาศทั่วๆ ไปก็มีแต่พี่แต่น้องเฮาบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยมาซอยกันเนาะ กินนั่งก็เลี้ยงข้าวปลาอาหารการตามประเพณีตามอย่างที่พ่อที่แม่เฮาเคยเฮ็ดกันมาแต่ปู่ย่าตายายเนาะ การเฮ็ดต้นดอกเผิ้งปราสาทผึ้งนี่ล่ะพี่น้อง มื้อห่อข้าวต้มคือมื้อนี้เนาะ มื้ออื่นเช้าเพิ่นก็จะหงายพาข้าวหรือว่าแจกข้าวหาผู้วายชนม์เนาะ ก็เป็นอันเสร็จพิธี พิธีการของงานนี่เนาะ บรรยากาศทั่วๆ ไปก็จะประมาณนี้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย เอาประเพณีบ้านนอกบ้านนาตามชนบทมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามเนาะ ที่รับชมเนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดี